เวลาไปต่างประเทศเนี่ยเราคุ้นเคยกับ Uniqlo เป็นอย่างดีนะครับ เพราะเป็นหนึ่งแบรนด์เสื้อผ้าที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะมีเสื้อผ้าหนาวใส่ที่ประเทศปลายทางหรือเปล่านะครับ แต่คุณเชื่อไหมว่า Uniqlo นั้นมีวิธีในการขายเสื้อผ้าในต่างประเทศได้ถึง สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท มันเป็นรายได้สันหลังหลักของ Uniqlo เลยนะครับ เรียกว่าเป็น best seller ของบริษัทนี้กันเลยทีเดียว คำถามคือว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ Uniqlo สามารถขายเสื้อผ้าในต่างประเทศที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ ขายนอกญี่ปุ่นจนกวาดรายได้ได้ถึง สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท เทียบเท่ากับงบประมาณกระทรวงเกรด A บ้านเราเลยนะครับ ทำได้ยังไง Best Seller มีคำตอบครับ เวลาเราพูดถึง Uniqlo และคนอยากจะไปลงทุนในหุ้นบริษัทนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีหุ้น Uniqlo นะครับ คุณจะต้องไป search ชื่อบริษัทว่า Fast Retailing ครับ เพราะ Uniqlo เป็นส่วนหนึ่งของ Fast Retailing ครับ และมีแบรนด์อยู่ในเครือเนี่ยอยู่ถึง หก แบรนด์นะครับ แบรนด์แรกคือแบรนด์ที่ผมสวมใส่อยู่นี้แหละครับ ก็คือ Uniqlo ครับ แบรนด์ต่อมาคือ จี ยู Theory พี แอล เอส ที Comptoir des Conteneurs และก็ Princess Tam Tam ครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์นั้นก็จะยืนอยู่บนพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้า Uniqlo นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าคุณภาพสูงใส่ทุกวันถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็น จี ยู เวลาคุณไปญี่ปุ่นหรือคุณไปไต้หวันคุณจะเจอแบรนด์นี้ครับ จะเป็นเสื้อผ้าราคาประหยัดแต่คุณภาพดีครับ ถ้าเป็น Theory ก็จะเป็นเสื้อผ้านวัตกรรมครับ พี แอล เอส ที ก็จะเป็นเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันในราคาสมเหตุสมผลครับ หรือ Comptoir des Conteneurs ครับ ก็คือแบรนด์ Luxury ที่เข้าถึงง่ายขึ้น รวมถึง Princess Tam Tam ก็จะเป็นชุดชั้นในนั่นเองครับ สังเกตไหมครับ เสื้อผ้าเหมือนกัน แต่การวางตำแหน่งกลยุทธ์ของ Uniqlo ไม่เหมือนกัน และมีการกระจายความเสี่ยงกันไปครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากขึ้นนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ โดยผู้ก่อตั้งนะครับ ชื่อว่าคุณทาดาชิยาไนครับ ก็ตอนนั้นก็มีช็อปแห่งแรกนะครับที่เมืองฮิโรชิมาครับ จากช็อปแห่งนั้นมาสู่เสื้อผ้าที่เราซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศและทั่วโลกมันก็มีที่มาที่ไปครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในปัจจุบันนี้นะครับ Uniqlo เนี่ยสามารถสร้างรายได้ใน หนึ่ง ปีนะครับ กว่ารายได้อยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดแสนล้านบาทครับ ฟาดกำไรไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทครับ ในรายได้ประมาณเกือบ เจ็ดแสน กว่าล้านบาทเนี่ย ถ้าเราไปดูข้อมูลของทาง Fast Retailing นะครับ ความน่าสนใจก็คือว่าทาง Fast Retailing มีการแยก บี ยู ของเสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อไว้ดังนี้ครับถ้าเรามาดูรายได้ในแต่ละส่วนนะครับ ขอแยกเป็น Uniqlo จี ยู อื่นๆ และรายได้อื่นๆครับ Uniqlo ในญี่ปุ่นครับ สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าล้านครับ กำไรนั้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่าล้านครับ Uniqlo International ครับ คือ Uniqlo ที่ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นครับ ฟาดรายได้ไปเกือบ สาม มแสนแปดหมื่น ล้านบาท กำไรอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ ส่วน จี ยู นั้นฟาดรายได้ไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาท กำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าล้านครับ ส่วน Other นั้นเป็นการรวมตัวกันของแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่ Uniqlo และ จี ยู ครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาท กำไรค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะต้นทุนค่อนข้างสูงครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และรายได้อื่นๆครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทว่ากันว่าถ้าเทียบเป็นรายได้ทั้งหมดให้เป็นเงิน หนึ่งร้อย บาทครับ ใน หนึ่งร้อย บาทของ Uniqlo นี้ รายได้จากต่างประเทศคิดเป็นสันหลังถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความว่าณวันนี้เศรษฐกิจโลกมันมีผลต่อ Uniqlo เพราะเศรษฐกิจโลกอาจทำให้ Uniqlo สูญเสียกำลังซื้อและรายได้จากต่างประเทศไปได้สูงนะครับ เพราะเนื่องจากว่ารายได้เกินครึ่งของ Uniqlo มาจากต่างประเทศนั่นเองครับแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่า Uniqlo นั้นมีการเปิดตัวร้านใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงณวันนี้ Uniqlo มีสาขารวมกันทั่วโลกเกือบกว่า สามพันหกร้อย สาขา แต่ทีนี้แหละครับเราจะมาถอดรหัสกันแล้วครับว่าเอ๊ะ อะไรกันที่ทำให้ Uniqlo สามารถขายเสื้อผ้านอกญี่ปุ่นได้ถึง สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท ผมสรุปมาให้ ห้า เหตุผลด้วยกันครับ เหตุผลที่หนึ่งครับ การที่ Uniqlo สามารถที่จะขายเสื้อผ้าในต่างประเทศได้นั้น ต่างประเทศมันคือความเป็น global ครับ และ Uniqlo มีความเป็น global brand ครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นแบรนด์ระดับโลกจะมีความน่าเชื่อถือระดับโลกจนทำให้คนตัดสินใจซื้อครับ ซึ่งนโยบายตรงนี้นะครับ Uniqlo นั้นใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีนะครับในการที่จะสร้างฐานลูกค้าในญี่ปุ่นตั้งแต่ที่มีสาขาแรกที่ฮิโรชิมาครับ แต่พอเขาสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งมาแล้ว เขาเลยมีแนวคิดว่ารายได้ในญี่ปุ่นมันเริ่มไม่พอแล้วครับ เพราะถ้าหากเขาอยากเติบโตกลยุทธ์การเป็น global brand มันเลยมีความสำคัญเพื่อทำให้รายได้ของ Uniqlo นั้นพุ่งทะยานนั่นเองครับ เพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า Uniqlo มีการปักหมุดสาขาในตอนแรกนะครับในปี สองพันหนึ่ง ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษครับ ถามว่าปักหมุดสาขาแรกในเมืองหลวงระดับของยุโรปแบบนั้นเหมือนจะสำเร็จนะครับ แต่การไปครั้งแรกมันก็เกือบจะสำเร็จครับ แต่มันยังมีปัญหาตะกุกตะกักอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ทำให้ Uniqlo ได้เรียนรู้ว่าการไปต่างประเทศนั้น มันมีรายละเอียดที่มากกว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องทำครับ กลยุทธ์ที่สองครับก็คือสินค้าของ Uniqlo มันหลากหลายคุณ เราไม่ปฏิเสธนะครับ เวลาคุณเดินเข้าไปใน Uniqlo คุณจะเจอสินค้าตั้งแต่ถุงเท้ายันเสื้อเชิ้ตราคา สองสาม พัน และที่สำคัญก็คือว่าประเทศร้อนๆแบบนี้คุณก็คงไม่คาดคิดว่า Uniqlo จะมี Heattech ให้ใส่นึกออกไหมครับ จะมีเสื้อขนเป็ดให้ซื้อ แต่เวลาคุณไป Uniqlo คุณต้องยอมรับว่าเขามีสินค้าที่หลากหลายที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับ มีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย มีทั้งเด็ก มีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย เพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าสินค้าหลากหลายครับทำให้โอกาสในการที่ลูกค้าจะซื้อสินค้า มันก็มีอยู่เยอะจากสินค้าที่จับทุกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับ นี่คือสาเหตุที่สองของ Uniqlo เลยนะครับ สาเหตุที่สามครับ นั่นก็คือ localize ผ่าน flagship ในแต่ละประเทศครับ กลยุทธ์ localize เป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่จะเป็น global brand ได้ เราต้องไปนั่งใน local brand ในแต่ละที่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการที่ Uniqlo จะไปกวาดรายได้จากประเทศนั้นๆ อย่างเช่นฝรั่งเศส จีน หรือไทยก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า Uniqlo จะไปด้วยกลยุทธ์ที่เอา Copy วาง Copy วางไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หนึ่งของ Uniqlo ครับ ก็คือเป็นกลยุทธ์ในการที่ไปเรียกว่าแฝงตัวและปรับตัวจนเข้าสู่สภาพที่ประเทศนั้นๆ เขาเป็นอยู่ในภาวะตลาดนั้นๆครับ เช่น อย่าง Uniqlo เนี่ยเวลาไปฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะไปเปิดสาขาที่อาคารหรูๆ เป็นแนวโกธิกโกธิกหน่อย แบบนี้เป็นต้นครับ ต่อไปครับกลยุทธ์ที่สี่เนี่ยน่าสนใจครับคือของ Uniqlo เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราไป Uniqlo เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีแค่ยอดขายจากในประเทศเท่านั้นนะครับและไม่ได้มียอดขายจากหน้าร้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้วยกลยุทธ์การเติบโตที่สร้างยอดขาย เพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้ยอดขายในแต่ละประเทศนั้นมันโตได้โดยที่เปิดสาขาให้น้อยลง หรือแทบจะไม่เปิดสาขาเลยถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เขาเริ่มทำก็คือ e-commerce นั่นเองครับ e-commerce ในแต่ละประเทศนั้นก็ต้องยอมรับว่า Uniqlo มียอดขายออนไลน์เฉลี่ยเนี่ยคิดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดนะครับ แต่ประเด็นคือยอดขายออนไลน์ในแต่ละประเทศ มีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นมากขึ้น จึงทำให้ความสามารถในการสร้างรายได้และอัตรากำไรของ Uniqlo ดีขึ้นนะครับ จากที่เราเห็นในอัตรากำไรของ Uniqlo ในต่างประเทศจะสังเกตว่าจะมีอัตรากำไรที่ดีกว่านะครับ เพราะเนื่องจากว่าเขารู้วิธีในการ utilize ด้วยการใช้ e-commerce เข้ามานั่นเองครับ และสุดท้ายครับ คือ Uniqlo นั้นจะไม่สามารถที่จะเป็น global brand ได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่ได้มีความคิดจาก customer centric ครับ เวลาคุณไปอ่านตัวที่มันเป็น summary report ในแต่ละปีครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เหมือน ห้าสิบหกขีดหนึ่งของบ้านเราครับ เขาจะให้ความสำคัญกับ research and development อย่างมากนะครับ เขามีศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Uniqlo ในการนำความคิดเห็นของลูกค้ามาปรับปรุง และเพื่อได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับ อย่างเช่นตัว Airism Heattech ก็เกิดจากการที่เขาไป Research and Development จากศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Uniqlo นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสรุปมาแล้วนะครับ ห้า กลยุทธ์ที่ทำให้ Uniqlo ขายเสื้อผ้านอกญี่ปุ่นได้ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ครับ ที่นี่ครับ Wealthy Thai สาระความรู้เพื่อความมั่งคั่งสำหรับคนไทยครับ